ไฟเซอร์สองเข็มแล้วเนี่ยเข็มกระตุ้นควรจะเป็นประเภทไหนดีคะ แล้วควรจะห่างจากเข็มที่สองเนี่ยกี่เดือนอายุสิบหกค่ะ
ก็สำหรับในกลุ่มอายุ สิบหก ปีนะคะ ตามที่ ซี ดี ซี เพิ่งออกมาเช้านี้ ถ้าหมอจำไม่ผิดนะ แต่ว่าน้องๆลองไปตามหาอ่านดูที่แนะนำตอนนี้
อืม
ถ้าไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรนะคะ
ค่ะ
ก็แนะ เอ่อ แนะ ถ้าจำไม่ผิดอะรู้สึกว่าจะเป็นที่ ห้า เดือน แต่ถ้ากลุ่มอายุน้อยกว่านั้นนะคะ น้อยกว่า สิบสอง ปียังไม่แนะนำให้ฉีดเข็มกระตุ้นนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นในกลุ่ม
อืม
เอ่อ วัยรุ่นแล้วก็คนอายุรุ่นหมอรุ่นพี่ต่างอะเนาะ
ค่ะ
ก็คือหลัง สอง เข็มแรกที่เป็นไฟเซอร์นะคะ ก็แนะนำเข็มที่สามหลังจาก เอ่อ เข็ม สอง เข็มแรก ห้า เดือนนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มคนที่อายุ
<laughs> ค่ะ
เอ่อ เกิน หกสิบ มีโรคประจำตัวค่ะก็แนะนำที่
อืม
สี่ เดือนนะคะ สำหรับเข็มสาม นี่ถามว่าเข็มกระตุ้นต้องเป็นอะไร
ค่ะ
ถ้าเกิดว่า สอง เข็มแรกเนี่ยเราฉีดเป็นตระกูล เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ไปแล้ว ก็คือไฟเซอร์หรือโมเดอร์นา
อืม
เข็มถัดไปก็คงต้องเป็นตระกูลนี้เอ่อเช่นกันค่ะ
อืม
ก็ก็
ค่ะ
ก็ลองพิจารณาดู เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาก็มีหลายที่ให้ไปฉีดได้ โมเดอร์นาตอนแรกๆที่หายากนักหนา
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็มีเยอะแยะแล้วนะคะ คิวว่างค่ะ
อา
ก็ สามารถหาซื้อได้เห็นคนมาเทขายอะไรขายต่อกันเยอะแยะนะคะ
<laughs> ค่ะอา
รักคืออะไร